สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆวันนี้ตะวันออกนะคะ ก็เลยยังไม่มืด ดูนกบนต้นไม้ค่ะเยอะมากเลย ดำเลย ไปค่ะกลับบ้านด้วยกันทุกคน หาคลิปค่ะหาคลิป วันนี้มาทางลูกรังนะคะ ลมแรงมากเลย ดูค่ะ นกบนต้นไม้ นกเยอะ ดูค่ะที่โน่น ท้องฟ้าสวย นกเยอะ วันนี้ไม่ได้ไปทางโน้นนะคะ มาชมธรรมชาติทางนี้มั่ง เห็นนกบินเยอะ ก็เลยมานะคะ ลมแรงค่ะ นกไตตัวใหญ่มาก ดูค่ะให้ดำไปหมด เดี๋ยว อู้เห็นไหมคะทุกคน เยอะมาก เยอะมากเลย ดูค่ะ ให้ดำไปหมดเลย นู่นค่ะเขาบินไปนู่น เป็นฝูงเลยค่ะเห็นไหมคะ เยอะมาก เยอะจริง เสียงน้ำทะเลนะคะ วันนี้มาทางนี้ ลมแรงค่ะหนาว โอ้ยเขาบินไปด้วย นะคะตอนนี้ หาด ท้องฟ้า เอ่อตอนนี้ตะวันตกดิน เอ่อ สามโมง สามโมงสี่สิบห้าอะไรประมาณนี้นะคะ ดูค่ะดูฝูงนกนี่ ให้ดำไปหมดเลยพี่น้อง เห็นไหมคะ โอ้กินหากินดอกหญ้า ดูค่ะ เห็นบ่มืดบ่พี่น้อง ดู เยอะมาก ให้ดำไปหมดเลยนี่ ไม่ใช่กานะทำไมเจ๊กจักเจ๊กจักเงี้ย ดูค่ะ ว้าว เยอะมาก โอ้ยดูค่ะบนยอดไม้มีแต่นก ให้ดำไปหมดเลย ว้าว ดูค่ะ บนต้นไม้มีทุกมีทุกต้นเลยนะคะ นะให้ดำไปหมดเลย เสียงน้ำทะเล โอ้โห เยอะจริงค่ะ เยอะมาก นะคะ <laughs> ไล่นกให้บิน ไม่ดำไปหมดเลย ปาด เยอะมาก โอ้สวย ยิ่งข้างในยิ่งเยอะนะคะ ดำๆมีแต่นก ไปบางตัวมันร้องเจ๊กจักเจ๊กจักแต่บางตัวมันร้องกากา โอ้ เขาไปอยู่ข้างในแล้ว ไหนดำเลย มาก ไปค่ะทุกคน ปั่นจักรยานกลับบ้าน ชมวิวนะคะ ชมวิวชมนก หาคลิปยากค่ะหน้าหนาวนี่ เสียงเสียงน้ำลมเพราะว่าลมแรงคลื่นแรงค่ะทุกคน ทางนี้ไม่มีเกาะอยู่แต่ทางโน้นนะคะ ตะวันก็ริบหรี่ริบหรี่แล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวมืด ไปค่ะ ชมบรรยากาศ ธรรมชาติทางกลับบ้านนะคะ ลมแรงมาก หนาว แต่ก็อากาศดีขึ้นนะคะ หิมะหมดแล้ว ละลายหมดแล้วค่ะ อย่างน้อยนี่ ลมพัดตึง ตึงตึง ลืมพาไป ลืมจอดเมื่อกี้นี้ค่ะ เดินไปดูทะเล ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ พาไปดูทะเล โอ้ยปั่นขึ้นตรงนี้ได้ นี่ เห็นไหม จักรยานคนด้วย ก็ทำ นี่นะคะทุกคน โค่ะ บรรยากาศ ลมแรง น้ำก็คลื่นแรงนะคะทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ Thank you to everyone for watching. สวัสดีค่ะ